สวัสดีทุกคนแล้วก็อยู่กับช่อง Sumet IT เช่นเดิมเช่นเคยเลยนะครับผมในวันนี้ก็มีมือถือปึ้งเปิดตัวใหม่กันสดๆร้อนๆหรือเปล่าผมไม่รู้นั่นก็คือหัวเว่ยอ่านไม่ออกคนฟังเสียงนะ
Pura.
Hero หรือเปล่าก็ไม่รู้จำไม่ได้นะนี่แหละ นั่นแหละ ก็สเปคต่างๆนานาเราเจาะก่อนไหมไม่เอาดีกว่าเรามาดูสเปคของ เขารูปร่างเนาะดีไซน์ต่างๆ ผมดูแล้วโคตรสวยเลยนะคนถือตัวรุ่นเล็กอะตัว Huawei 70นะ สวยนะเพราะมันว่า มันมีหลายหลายสีหลายอะไรเนาะส่วนถ้าตัว Pro ตัว Pro กับตัว Pro Plus เนี่ยจะมีสีพิเศษด้วยคือสีม่วง สีขาวไข่มุกแล้วก็ผมจะเรียกอีกสีหนึ่งก็สีดำนะโอเค เรามาเจาะสเปคของทางด้านหน้าจอกันเลยแล้วกันเนาะ ทั้ง3รุ่นนี้เนี่ย panel เดียวกันใช่68ทั้งคู่ทั้ง3รุ่นเลยนะครับรุ่นย่อยรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เท่ากัน เป็น panel หน้าจอแบบ Super AMOLED นะครับทุกคนเนาะตัวนี้ อัตรา refresh rate ที่1ถึง2 120นะคือเราปรับกันได้เลยนะครับผม ส่วนตัวนี้เนี่ยมีค่า contrast ratio ก็คืออัตรา refresh rate นั่นแหละอยู่ที่460นะทุกคนเนาะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ว่า นั่นแหละ460เนาะแล้วก็ความสว่างของตัวนี้อยู่ที่2,500 nit สู้แสงแดดนั่นแหละเนาะ แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ด้านกล้องก็ไม่น้อยหน้านะครับด้านกล้องเนาะตัวธรรมดาก็หลัง3ตัวเหมือนกันนะครับทุกคนเนาะก็มีแต่มี เลนส์ ultra wide 13 ล้านพิกเซล ส่วนอีกเลนส์หนึ่งนะครับผมทุกคนคือเลนส์ดิจิทัลนะไอตัวนี้ความละเอียดจะอยู่ที่48 ล้านพิกเซลนะครับผมเนาะก็ สามารถซูมได้นะซูมธรรมดาได้ก็คือ3เท่าแล้วก็5เท่านั่นเองเนาะ แล้วก็ซูมได้สูงสุดนะไอ้รุ่นท็อปบอกรุ่นท็อปไว้ก่อนนะ รุ่นท็อปซูมได้สูงสุดคือ100เท่าเลยนะครับทุกคนเวกกล้องคือโหดมากเลย ส่วนกล้องเขาเรียกว่าอะไรกล้องหน้าเซลฟี่นั่นเองเนาะก็ตัวนี้13 ล้านพิกเซล เล่นสะพันกันนี้เนี่ยหน่อยๆขอโทษด้วยนะครับส่วนทางด้านของสเปคของ CPU นะครับทุกคนตัวนี้เขาจะให้เป็น Kirin นะครับผมนะ Kirin 9010นะตัวนี้อันนี้ยังไม่ได้มั่นใจฟันธง 100% นะ ต้องรอดูกันต่อไปนะครับทุกคนเนาะที่สำคัญเลยนะผมนะที่ผมสนใจรุ่นนี้มากเลยเนาะคือหนึ่งเลยโทรผ่านดาวเทียมได้ ติดเกาะติดอะไรถ้ามีแบตโทรศัพท์มีแบตเตอรี่อยู่เดี๋ยวโทรได้นะนี่คือล้ำหน้ามาก ส่วน ตัวเนี้ยฟีเจอร์ต่างๆเยอะมากAI เป็นหลักนะก็เหมือนเดิมเลยที่ผมเคยเริ่มจะลงคลิปของทางตัวRedmi หรือว่าตัวสักอย่างหนึ่งลงไปแล้วก็ ที่ใช้มือสั่งได้ปัดขึ้นปัดลงซ้ายขวาน่ะเหมือนซัมซุงที่ใช้ปากกา ทางการอ่ะเหมือนกันใช่นะ ก็ มีฟีเจอร์เยอะจริงๆส่วนถ้าเป็นรุ่นอื่นนะอันนี้รุ่นอื่น คือไม่ยาววันนี้ของคลิปไม่ยาวเนาะก็ประมาณ19 นาทีแหละไม่ยาว ก็ถ้าตัวแพงสุดหรือว่าตัวท็อปเลยนะ นี่บอกตัวท็อปไว้ก่อนคร่าวๆเลยนะ ผมบอกตัวท็อปไว้นี่หว่าเมื่อกี้ใช่ไหมบอกคร่าวๆเพิ่มไว้แล้วกัน แบตเตอรี่ตัวนี้ 5,050 มิลลิแอมป์เนาะรองรับการชาร์จไฟที่100 วัตต์ชาร์จไร้สายอยู่ที่80 วัตต์เป็น wireless charge ให้เครื่องอื่นอยู่ที่20 วัตต์นะครับทุกคนใช่ ส่วนสีให้มีเลือกเป็นสีพิเศษด้วยมีสีม่วงด้วยนะ ส่วนตัวนี้ น้ำหนัก ไม่เบาไม่หนัก220 กรัมเท่านั้นเองเนาะแล้วก็ตอนนี้มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นเป็น IP68 นะครับทุกคนเนาะ ส่วนระบบปฏิบัติการทุกคนน่ารู้อยู่แล้วว่าหัวเว่ยเขาไม่ใช้ Android นะหัวเว่ยเขาใช้เป็น Harmony OS นะครับผมเนาะเป็น Harmony OS รุ่น 4.2 แล้วเนาะก็เสถียรอยู่นะครับผมเนาะเราสามารถ โหลดแอปแอปของ Google อะไรต่างๆเข้ามาได้ สมองเริ่มรวนไม่ใช่13กว่าแล้วเนี่ยเด็กแว้นแม่งเอ้ย หยุดแว้นได้แล้วแม่งหยุดแว้นที่อื่นมั่ง โอเคต่อไปเลยแล้วกันนะครับนะก็เมื่อกี้รุ่นท็อปรุ่นโปรต่อเลยแล้วกันเนาะรุ่นโปรเนี่ย เหมือนเดิมหน้าจอสเปคเป๊ะเหมือนเดิม CPU ก็อาจจะใช้เหมือนเดิมเลยKirin 9010เหมือนกัน ตัวแรมแรมมากสุดคือ12มีเลือกรุ่นเดียวอะแรม12ส่วนรองมา3ตัวก็คือ256 512 1 TB นะ เหมือนกันเลยกับตัวเมื่อกี้คือเหมือนกันทุกอย่างเหมือนทุกอย่าง ยกเว้นมาตรฐานการกันฝุ่นกับระบบการชาร์จนั่นแหละ นั่นแค่นั้นเอง ส่วนตัวรุ่นแรกเนาะรุ่นที่ราคาประหยัดสุดนี่ประหยัดนะยืนยันนะ ก็สเปคก็ให้สูงอยู่เหมือนกันนะ ตัวนี้ค่าตัวธรรมดาเนาะก็ชาร์จเร็วธรรมดาอยู่ที่66 วัตต์นะไร้สายที่50 วัตต์นะครับคนเนาะ รู้สึกว่าหัวเว่ยนี่ไม่รู้ว่าเขาแถมมาให้ไหมนะไม่ได้คือไม่ได้ใช้หัวเว่ยเลยนะแบตเตอรี่ตัวแรกรุ่นแรกอยู่ที่ 4,900 มิลลิแอมป์ ก็ที่บอกไปชาร์จไร้สาย50 วัตต์ ชาร์จมีสายอยู่ที่66 วัตต์ เป็น wireless หรือว่าเป็นแท่นชาร์จนั่นเองเนาะอยู่ที่73 วัตต์ คุ้มค่าอยู่แล้วแหละซื้อเถอะนะถ้าใครเล่นกล้องเล่นอะไรเนาะ ก็สเปคกล้องนู่นนั่นนี่บอกหมดแล้วเนาะก็คือทุกทั้งตัวทั้ง3ตัวที่ผมบอกมาเนี่ย รองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นเป็น IP รุ่นเดียวกันหมดเลยนะ ใช่ ส่วนตัวรุ่นนี่พิเศษนิดนึงรุ่นโปรนะ รุ่นโปรเนี่ยสามารถซูมแบบธรรมดาได้อยู่ที่35งงไหมไม่งงเนาะ นั่นแหละ โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับผมวันนี้กลับลาไปที่นี้นะครับผมเนาะก็ เหนื่อยวันนี้เหนื่อยมากตั้งแต่ไปธนาคาร แล้วก็อัดคลิปนิดนึงก็แล้วกันเด็กแว้นไม่ได้นอน เลยมาอัดคลิปต่อ แจ้งตำรวจไปตำรวจมาเด็กแว้นหาย พี่ถ้าเด็กแบบช้อปปิ้งกลางคืนนะฟังพี่ทางนี้นะ น้องๆทุกคน ไปที่อื่นได้ นะ ไปแว้นหยุดแว้นมาก็ได้พักผ่อนเถอะสงกรานต์อันตราย นะบ๊ายบายนะครับทุกคนเนาะเจอกันคลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับแล้วก็ฝากกด ติดตามกันนิดนึงนะครับเนาะเพื่อ100,000 subscribe นะครับผมเนาะบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับขอลานอนก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับลิ้นพันกันมากตอนนี้บ๊ายบายครับทุกคนนะเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคน อย่าลืมกดติดตาม